พลังหินบำบัดโรคได้อย่างไร มักจะมีการตั้งคำถามว่า จริงหรือที่หินเหล่านี้สามารถบำบัดโรคได้ มีพลังมหัศจรรย์ในการก่อให้เกิดผลดีๆต่างๆได้แน่หรือ แล้วทำไมหินถึงมีพลังได้ วันนี้นะคะ Runestone 99 ก็จะมาไขข้อข้องใจให้กับทุกๆคนได้รับทราบกันนะคะ คริสตัลหรือว่าหินผลึกที่ก่อกำเนิดขึ้นนั้น คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ เกิดจากขบวนการทำงานของธาตุทั้ง 4 ก็คือดิน น้ำ ลม และไฟ คริสตัลกำเนิดอยู่ใต้ผิวโลกค่ะ เกิดจากน้ำที่ระเหยออกจากดินเหนียว แล้วก็กระจายไปสู่ที่ที่มีอุณหภูมิสูงๆ ซึ่งก็คือไฟ หรือความร้อน แล้วก็แข็งกลาย ตัวเป็นทราย ซึ่งก็คือซิลิคอน จากนั้นเมื่อได้รับแรงกดแรงอัดจำนวนมหาศาล บวกกับการได้รับการอัดออกซิเจน หรือลม เข้าไปเป็นเวลานับล้านล้านปี มันก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นผลึกหินหรือว่าผลึกคริสตัลต่างๆ ส่วนที่หินผลึกมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปนั้น เกิดจากแร่ธาตุและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆ ทำปฏิกิริยากับแหล่งที่คริสตัลหรือหินนั้นๆก่อกำเนิด เอาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมร้านหิน Runestone 99 มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ